สวัสดีจ้ามาพบกับยายเต่าอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายเต่าจะพาไปทำบุญนะคะ แต่ไม่ได้พาไปที่วัดนะคะ เพราะว่าเมืองที่ยายเต่าอยู่ ชื่อเมืองล็อกยองนะคะ จะไม่มีวัดนะคะ ไม่มีวัดไทยนะคะ เดี๋ยวตามยายเต่ามาเลยนะคะ ว่ายายเต่าจะไปทำบุญที่ไหน เดี๋ยวตามยายเต่ามาเลยค่ะ
มาทำบุญที่นี่ ค่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างใน
Croix-Rouge française.
เข้ามาข้างในแล้วนะคะ จะคิดว่ารวยนะคะเนี่ยมาจ่าย มาทำบุญจ่ายด้วยเช็คนะคะ รวยนะคะมีเช็คส่วนตัวด้วยไม่ใช่หรอกค่ะเพราะว่าที่นี่ถ้าใครเปิดบัญชีเขาก็จะมีเช็คให้ทุกคนค่ะ เขาจะ ให้
Oui, c'est un beau pays.
ถ้าเราจ่ายเงินแล้วเขาจะมีใบรับรองให้นะคะเป็นใบเสร็จอะค่ะ
พายายเต่าพาไปทำบุญมาแล้วนะคะ ยายเต่าก็ไม่ใช่คนร่ำรวยนะคะ ก็คือไปบริจาคเงินนิดๆหน่อยๆอะค่ะ ให้กับอะไรนะหน่วยงานที่รับ บริจาคช่วยเหลือคนยากจนที่นี่นะคะ
ฉู่ฉี่ปลานะคะเนี่ยซื้อปลามาล้างแล้วนะคะเป็นเป็นแกงฉู่ฉี่ปลาใช้พริกแกงที่ตำเองอะค่ะที่ที่ลงคลิปไป เนี่ยค่ะมาทำกันเลยนะคะ โอ้ยมีด โอ้ยมีด ทื่อมากเลยมาเลย มาค่ะที่ลับมีดยายเต่ามีดไม่ค่อยคมเลยเนี่ยที่ลับมีดยายเต่านะเดี๋ยวมาดูกันว่าที่ลับมีดยายเต่าเป็นยังไง มีดยายเต่าเห็นไหม <laughs> สารพัดประโยชน์ตำพริกแกงก็ได้แล้วก็มาลับมีดก็ได้มาดูเลยค่ะ นี่ลับมีด ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ นี่ค่ะ มะกรูด ใบมะกรูดที่ไปซื้อมาจากร้านเอเชียนะคะนะคะ ปลาค่ะ เตรียมไปแล้วนะคะใบมะกรูดอันนี้พริกแกงที่ตำเองอะค่ะที่ลงคลิปไป นะคะไปทอดปลาค่ะ จะกระเด็นไหมอะ โอ้ยหลบค่ะท่านผู้ชมมันหลบ ปิดค่ะ กันน้ำมันกระเด็น ได้มาแล้วค่ะ เหลือง เหลืองจนไหม้ <laughs> ได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาแกงกันเลยค่ะ ค่ะ ใส่น้ำมันเลยค่ะ น้ำมัน ปึ๊บ พริกแกงที่ตำเอง กลิ่นหอมมากเลยค่ะ อืม หอมหอม ใส่พริกไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตะโครดกินไม่ได้ค่ะ แค่นี้พอ ผัดพริกให้หอมเลย ครูด แค่นี้ตะครูด จะกินได้ไหมเนี่ย ได้ไม่ได้ก็ต้องกินละงานนี้มีเมียไทยเนาะ ก็ต้องหัดกินของเผ็ด อะไรคะปรุง เค็มกำลังดี หวานไม่มาก ใส่ปลาเลยค่ะ ใครมีเทคนิค อย่างไรบอกกันบ้างนะคะ อันนี้คือ ฉู่ฉี่ปลาหรือว่าฉู่ฉี่ใบมะกรูดกันเนี่ย <laughs> เยอะมากเลย แต่หอมใบมะกรูด ค่ะ ได้มาแล้วค่ะ นี่ได้แกงฉู่ฉี่ปลาเผาใช่ไหมคะเนี่ย <laughs> เอาละค่ะ มากินข้าวกันค่ะ หม้อข้าว <laughs> หม้อข้าวขนมาจากประเทศไทยเลยนะคะ มะกรูดอาเช็ด ตะกรูด อเปอร์เอพิเซ่ล่ะกูตัว อังก็ชิเปอร์ มาเลยค่ะ นี่ อะไรแบบว่า ลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะ ไม่พิถีพิถันอะไรมากมาย ข้าวร้อนร้อนเป็นข้าว ชอบกินมากเลย ครีบมัน มาค่ะ กินข้าวเสร็จก็ต้องต่อด้วย ชีสหรือเขาเรียกว่าโฟมาสที่นี่เขาเรียกโฟมาสหรือเป็นชีสกินกับขนมปังฝรั่งเศส โฟมาสหรือชีสอันนี้กลิ่นจะไม่ค่อยแรงอันนี้ค่ะกลิ่นไม่ค่อยแรง อันนี้จะกลิ่นแรงหน่อย อันนี้ของยี่ห้อนี้นะคะยี่ห้อนี้กลิ่นไม่แรงอร่อยด้วย ส่วนอันนี้จะกลิ่นแรงกลิ่นแรงแบบอันนี้กลิ่นแรงมากแรงเหมือนปลาร้าบ้านเรา มาใหม่ๆนะคะนึกว่าใครตด นึกว่ากลิ่นตดใครที่ไหนได้กลิ่นชีสกลิ่นโฟมาดเนี่ย อืมอร่อย แล้วมาพบกับยายเต่าคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ